สวัสดีค่ะครูนูมาแล้วนะคะวันนี้ก็มาเจอกันทุกวันเนาะไม่ต้องวัน รอคอยนะคะใครที่กำลังรอครูนูอยู่ <laughs> มโนไปก่อนนะคะแต่เรารู้ว่าทุกคนนะคะจะมีคนเป็นของตัวเองค่ะดังนั้นแล้วถ้าคุณรู้ว่าคุณเองนะคะมีคนเป็นของตัวเองที่เขากำลังรอคุณอยู่นะคะคุณจงรีบเอาตัวคุณขึ้นมาไว้หน้าจอแบบนี้นะคะและจะทำให้คุณกลายเป็นคนที่สำคัญนะคะสำหรับใครอีกหลายคนค่ะหรือแม้กระทั่งณวันนี้คุณเพิ่งเริ่มต้นนะคะรู้ไว้เลยค่ะว่าคุณจะกลายเป็นคนสำคัญของคุณเองในทุกๆวันค่ะเดี๋ยวครูนูขอดูภาพเช็คภาพเช็คเสียงก่อนนะคะ การที่ขึ้นมาหน้ากล้องนี้ครูนูยอมรับเลยค่ะว่าถ้าคุณยังอยู่ในโลกออฟไลน์นะคะ <laughs> วันนี้เสื้อสีออกทองเลยนะคะ หรือสีน้ำตาลเนาะ <laughs> ฉะนั้นแล้วเดี๋ยวครูนูขอแชร์ก่อนนะคะขอเช็คภาพด้วยแล้วก็ขอแชร์ไปด้วยนะคะ เรามาเป็นผู้สร้างสรรค์สิ่งดีงามแล้วเวลาที่ได้ลงมือทำความดีนะคะจงแชร์มันออกไปค่ะ ภาพชัดเสียงชัดนะคะความสวยชัดนะคะ ใครบอกตัวเองเลยค่ะไม่ต้องให้ใครมาชมนะคะเพราะว่าการที่เราชื่นชมตัวของเราเองในทุกๆวันนั้นนะคะมันยิ่งจะทำให้ จิตของเรานะคะจิตวิญญาณของเรานี่เขารักและชื่นชอบในสิ่งที่เราทำและก็ในสิ่งที่เราได้แบ่งปันนะคะในทุกๆวันนะเดี๋ยวคุณนุขอแชร์ก่อนนะคะแชร์เรื่องราวดีๆนะคะ สนับสนุนตัวเองด้วยนะคะเพราะว่าการที่เราได้ลงมือทำความดีนั้นนะคะเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดเลยค่ะหาได้ยากนะคะการที่เราจะมาทำความดีแบบฟรีๆแบบนี้นะคะและก็ไม่ได้ช่วยคนแค่คนคนเดียวนะคะแต่คุณสามารถช่วยเหลือผู้คนได้อีกเยอะแยะเลยค่ะเดี๋ยวคุณหนูขอแชร์แป๊บนึงนะคะ ต้องส่งต่อเรื่องราวดีๆนะคะอย่าลืมนะคะสำคัญที่สุดเลยได้ทำสิ่งดีๆความดีความงามทั้งหลายนะคะคุณจงแชร์แบ่งให้กับผู้คนนะคะเพราะว่าเราไม่สามารถรู้ได้เลยนะคะว่าสิ่งที่เราได้ขึ้นมาทำในทุกๆวันนี้นะคะเราจะสามารถช่วยใครได้บ้างนะคะถ้าเราขึ้นมาไลฟ์แล้วเราไม่แชร์แบ่งปันออกไปนะคะ เราก็ไม่สามารถที่จะรู้ว่าจะมีใครเห็นเราหรือเปล่านะคะฉะนั้นแชร์ออกไปก่อนเลยค่ะ แชร์ออกไปเพื่อที่จะให้มีคนมาเห็นเรานะคะ บางครั้งเราก็กำลังหาคนที่เราต้องการช่วยเหลือเขานะคะและคนที่เขาช่วยเหลือเรานั้นนะคะ เขาก็ต้องการตามหาเราอยู่เช่นกันค่ะฉะนั้นแล้ว แชร์ไปเรียบร้อยแชร์เรียบร้อยแล้วนะคะ แป๊บนึงเนาะแชร์เรียบร้อยแล้วนะคะ งั้นก็จะเข้าเรื่องเลยนะคะวันนี้นะคะใครหลายๆคนนะคะที่ได้ขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์แล้วหรือว่ายังไม่ได้ขึ้นมานะคะ ครูนูบอกไว้เลยค่ะว่ายุค 5G ของเรานี้นะคะมันเป็นยุคที่รวดเร็วทันใจค่ะและก็การที่คุณจะขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์นั้นก็รวดเร็วทันใจเหมือนกันค่ะคุณขึ้นมาได้แบบง่ายๆแป๊บเดียวอยากจะขึ้นมาตอนไหนก็ขึ้นมาได้เลยนะคะแต่ก็ยังมีอีกหลายๆคนนะคะที่ยังไม่รู้ว่าจะขึ้นมาบนโลกออนไลน์นี้ได้ยังไงใช่ไหมคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ยังสับสนยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะคะสามารถสอบถามครูนูได้นะคะซึ่งครูนูเองนะคะได้ขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์นะคะตั้งแต่วันแรกที่รู้จักโลกออนไลน์เลยค่ะแล้วก็ทำไม่หยุดนะคะเพราะว่าบางครั้งการที่เราอยากที่จะสำเร็จในเรื่องใดนั้นนะคะ ไม่ว่าจะทำงานออฟไลน์โลกออนไลน์นะคะคุณจะต้องมุ่งมั่นเท่านั้นค่ะและครูนูเป็นคนหนึ่งที่มองเห็นการไกลนะคะ เพราะเมื่อก่อนเราทำงานในโลกออฟไลน์นะคะคุณนูทำงาน10 กว่าปีถึงจะได้จับเงินล้านนะคะคุณคิดดูแต่ว่าการที่เราขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์นี้นะคะคุณนูเชื่อคนสำเร็จค่ะว่าการที่เรามุ่งมั่นทำมันต่อเนื่องถ้าเรายิ่งทำนั้นเราจะได้รู้วิธีการหาเงินได้ดีกว่าโลกออฟไลน์แน่นอนเพราะยุคนี้นะคะออฟไลน์มันเริ่มไม่ work แล้วนะคะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ยังเอาตัวเองอยู่มุดอยู่นะคะ ในถ้ำในอุโมงค์ของโลกออฟไลน์นะคะแล้วไม่ยอมพาตัวเองขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์นั้นนะคะครูนูว่าเราจะแบบเหมือนไม่เปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะฉะนั้นแล้ววันนี้นะคะโลกออนไลน์เปิดโอกาสให้เราทุกคนนะคะมีสิทธิเสรีภาพเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นแล้วเราจงรีบมาพาตัวเองนะคะมาเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ วันนี้ครูจะมาต่อเมื่อวานนะคะครูจะมาแชร์เกี่ยวกับการ สร้างรายได้จากสิ่งที่คุณรักนะคะซึ่งการที่ขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์นั้นนะคะหลายคนมีความรู้สึกว่าการที่ฉันขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์นั้นฉันจะต้องขายแต่สินค้าอย่างเดียวหรือเปล่านะคะ บางครั้งเราอาจจะยังไม่มีสินค้าอยู่ในมือยังไม่รู้เอ๊ะฉันจะขายอะไรนะคะอันนี้มันเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์กับใครหลายๆคนได้ค่ะซึ่งวันนี้ครูนูจะมาพูดถึงเรื่องการทำธุรกิจนะคะในสร้างเงินในยุค 5G เนาะว่ามันเป็นสิ่งไหนนะคะซึ่งหลายๆคนตอนนี้อาจจะยังไม่รู้ว่าถ้าตอนนี้เรายังหาสินค้าไม่ได้เอ๊ะฉันจะขึ้นมาสร้างตัวตนได้ไหมนะคะซึ่งทำได้ง่ายมากเลยค่ะนั้นครูนูจะบอกไว้เลยนะคะว่าคุณสามารถที่จะสร้างรายได้นะคะได้จากออนไลน์ได้ด้วยวิธีไหนบ้างนะคะวันนี้เลยสิ่งแรกนะคะการที่หลายๆคนนั้นอยากจะขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์แต่ยังมีความรู้สึกว่าถ้าขึ้นมาอยู่บนออนไลน์แล้วจะต้องขายสินค้าอย่างเดียวหรือเปล่านะคะแต่ฉันก็อยากจะขายนะแต่ฉันยังหาสินค้าไม่เจอฉันสามารถที่จะขึ้นมาทำได้หรือเปล่านะคะ สิ่งแรกสำคัญที่สุดวันนี้ถ้าคุณยังไม่มีสินค้าหรือว่ายังไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะคะแค่แรกๆนะคะคุณเอาคุณค่าออกมาค่ะออกมาให้คุณค่าก่อนเลยนะคะหลายคนมีความรู้สึกว่าแล้วคุณค่ามันคืออะไรก็สิ่งที่คุณมีอยู่ในตัวคุณนั่นแหละค่ะ ในยุค 5G นี้นะคะไม่จำเป็นว่าต้องรอให้มีสินค้าก่อนถึงจะออกมาหน้ากล้องได้ถึงจะออกมาสร้างตัวตนได้นะคะแค่คุณมีสิ่งที่คุณรู้นะคะเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับคุณหลายคนมักจะคิดว่าตัวเองน่ะมีความรู้เพียงเล็กน้อยนะคะแต่จริงๆแล้วรู้หรือเปล่าว่าสิ่งที่คุณรู้นั่นน่ะหลายคนยังไม่รู้ค่ะดังนั้นแล้วถ้าคุณเป็นคนหนึ่งอยากจะขึ้นมาออนไลน์วันนี้สิ่งสำคัญที่สุดที่ต้องรู้สิ่งแรกเลยคือการที่คุณจะต้องออกมาให้คุณค่าค่ะ คุณค่าในเรื่องไหนก็ตามที่คุณถนัดคุณชัดเจนคุณรู้สึกว่าฉันทำและฉันเก่งนะคะคุณหนูเองเป็นคนหนึ่งนะคะอาจจะไม่ได้เก่งออนไลน์นะคะตอนนั้นยังไม่รู้เรื่องออนไลน์เลยค่ะแต่มีความรู้สึกว่าสิ่งที่ฉันเก่งมากที่สุดคือการยืนหยัดและการพัฒนาตัวเองการเรียนรู้ตลอดเวลานะคะดังนั้นแล้วเลยขึ้นออกมาสร้างตัวตนออกมาให้คุณค่านะคะ และยิ่งทำไปนะคะยิ่งรู้ว่าการเดินทางในออนไลน์นั้นนะคะจำเป็นอย่างยิ่งเลยที่จะต้องใช้ความมุ่งมั่นความชัดเจนการยืนหยัดนะคะ ยิ่งทำให้คุณยิ่งรู้เลยว่าฉันมาถูกทางเลยเว้ยเพราะว่าฉันเป็นคนหนึ่งที่มีความมุ่งมั่นตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ <laughs> แล้วก็สิ่งที่สองเลยนะคะวันนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่ง อยากจะสร้างรายได้ในยุค 5G นี้นะคะรู้ไว้เลยว่าการที่คุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะช่วยเหลือคนอื่นนะคะแม้กระทั่งคุณรู้สึกว่าฉันมีสินค้าฉันขายสินค้าได้ชิ้นเดียวคุณอยากจะแบ่งปันวิธีการเคล็ดลับที่คุณขายสินค้านั้นได้ให้กับคนนะคะคุณสามารถขึ้นมาแชร์ได้เพราะว่าการที่คุณขึ้นมาพูดบนออนไลน์พูดหน้าจอแบบนี้คุณไม่ได้บอก ปากต่อปากไงคะคุณบอกให้กับคนทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะถ้าเขาเข้ามาดูเขาก็จะรู้ว่าอ๋อมันสามารถทำได้แบบนี้มีเคล็ดลับแบบนี้นะคะเคล็ดลับแค่ขายสินค้าได้ชิ้นเดียวนั่นก็ถือว่าเป็นการที่คุณสามารถที่จะทำให้คนรู้สึกว่าแค่คุณมานั่งพูดครั้งเดียวเนี่ยแต่คนเห็นกันเยอะแยะนะคะเพราะว่าออนไลน์นั้นนะคะมันไปได้ตลอดมันไม่มีการหยุดไงคะ บางคนคิดว่าขึ้นมาพูดทิ้งไว้แล้วจะมีคนดูหรือเปล่าจะมีคนเห็นหรือเปล่านะคะคุณก็สามารถแชร์เข้ากลุ่มต่างๆได้ค่ะเพื่อที่เราจะให้คนอื่นได้เห็นเรานะคะ แล้วก็เวลามี mastermind อยู่เรามีใครเข้ามาเขาก็ช่วยเราแชร์นะคะหรือว่าคุณเห็นคลิปนั้นไลฟ์นั้นมีประโยชน์คุณก็สามารถแชร์แบ่งปันให้กับผู้คนได้ค่ะมันจะเป็นการที่เราจะสามารถช่วยเหลือสังคมโดยการที่แค่พูดแค่ครั้งเดียวนะคะอย่างครูหนูเองออกมาพูดทุกวันออกพูดวันละครั้งวันละ2 ครั้งแบบนี้นะคะแต่คนฟังเยอะแยะมากมายค่ะ อย่าลืมนะคะและก็สิ่งที่3เลยนะคะในการที่คุณจะสร้างรายได้ในยุค 5G นี้นะคะอย่าลืมช่องทางออนไลน์ค่ะ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งอาจจะยังเป็นมือใหม่ยังไม่รู้จักโลกออนไลน์อย่างแท้จริงนะคะแต่คุณว่าคนส่วนใหญ่แล้วรู้กันหมดแล้วล่ะค่ะ <laughs> มีแต่คนที่กำลังส่องกำลังด้อมๆมองๆอยู่ว่าฉันจะสร้างธุรกิจตัวเองได้แบบไหนนะคะ การที่เราขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์นั้นนะคะเราสามารถที่จะสร้างธุรกิจของเราได้แบบง่ายๆโดยที่ไม่ต้องใช้ต้นทุนอะไรเลยนะคะ คุณแค่มีมือถือแค่นี้นะคะคุณขึ้นมาอยู่บนออนไลน์นั้นสามารถทำให้คุณรู้สึกว่าการทำการตลาดออนไลน์นั้นมันไม่ได้ลงทุนอะไรเลยนะคะแค่คุณมีมือถือเครื่องเดียวหรือว่าบางคนอาจจะมี 2-3 เครื่องนั้นยิ่งดีค่ะเอาไว้ตัดต่อเครื่องนึงเอาไว้แชร์เครื่องนึงนะคะเวลาที่คุณออกมาไลฟ์สดนะคะ แล้วก็การที่ใครหลายคนนะคะรู้สึกว่าอยากจะขึ้นมาออนไลน์แล้วอยากจะมาทำธุรกิจรู้ไหมว่าการที่เรามาทำออนไลน์เรามีหน้าร้านเราไม่ต้องลงทุนแค่เราเปิดเพจนั้นเป็นเหมือนหน้าร้านเป็นเหมือนธุรกิจของคุณคุณจะเปิดกี่เพจก็ได้คุณจะเปิดกี่ร้านก็ได้นะคะโดยที่ไม่ต้องใช้ทุนเลยนะคะแต่วันนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะสร้างรายได้ในยุค 5G นะคะแล้วอยากที่จะไปเปิดหน้าร้านอยากจะไปเปิด ขายสินค้านะคะแล้วก็ไปเช่าพื้นที่นะคะ เมื่อก่อนอาจจะเป็นยุคที่เฟื่องฟูมากนะคะเวลาที่เราทำออนไลน์ออฟไลน์เวลาเราทำออฟไลน์นะคะเราจะอยากจะไปขายสินค้าที่มีคนเยอะๆนะคะอยากที่จะขายสินค้าได้เยอะๆโดยการที่ไปเปิดร้านในห้างไปเช่าสินค้าห้างสรรพสินค้าเป็นล็อกขายของใช่ไหมคะจริงๆคุณนูก็ไม่มีประสบการณ์นะคะแต่ว่าพอคุณนูได้ไปอยู่ตลาดนัดแล้วสอบถามพ่อค้าแม่ค้าที่เข้ามาทำงานในตลาดนัดนะคะว่าเมื่อก่อนเคยไปเปิดร้านอยู่ในห้างนะคะแล้วค่าเช่าที่แพงมากๆเลยนะคะ และยิ่งยุคนี้ออนไลน์มาแรงถ้าใครยังคิดที่ว่าอยากจะไปสร้างรายได้ในโลกออฟไลน์โดยการที่ไปเช่าพื้นที่เช่าร้านนะคะนั่นคุณคิดผิดทางแล้วนะคะ คุณนูว่า <laughs> เราจะเสียแบบค่าใช้จ่ายไปฟรีๆอะค่ะคุณนูเองก่อนหน้าที่จะขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์นะคะเมื่อปีที่แล้วนี่เองค่ะปีที่แล้วคุณนูได้ขึ้นออนไลน์เข้ามาในโลกออนไลน์นะคะแล้วก่อนหน้านั้นคุณนูเคยเปิดร้านเสื้อผ้านะคะแล้วไปเช่าร้านนะคะเสียค่าเช่าทุกเดือนเลยค่ะ มันทำให้เรารู้สึกว่าถ้าเรายิ่งไม่มีความรู้เรื่องธุรกิจเลยแล้วเราไปเช่าร้านเนี่ยมันจะ เสียค่าใช้จ่ายไปด้วยเปล่าประโยชน์นะคะดังนั้นยุค 5G นี้นะคะคุณแบบโชคดีมากๆเลยค่ะคุณพอรู้ว่าเราโชคดีเราจะต้องใช้ความโชคดีนี้ให้เป็นประโยชน์นะคะ ก็เลยขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์และยิ่งทำยิ่งได้รู้อะไรเยอะแยะมากมายค่ะ หลายคนมีความรู้สึกว่าขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์แล้วมันจะสำเร็จอย่างรวดเร็วหรือเปล่านะคะอันนั้นมันก็แล้วแต่พื้นฐานของใครนะคะแต่ครูนูว่าการที่มาทำงานออนไลน์นั้นมันรวดเร็วหลายอย่างค่ะทั้งคุณสามารถปรับเปลี่ยนนะคะ โลกภายในของคุณนะคะ และก็ถ้าคุณเปลี่ยนโลกภายในได้เร็วคุณก็จะสามารถทำให้โลกภายนอกของคุณมั่งคั่งได้เร็วค่ะ อย่าลืมนะคะว่าถ้าคุณอยากจะสร้าง รายได้ในยุค 5G นี้นะคะอย่าลืมช่องทางออนไลน์เด็ดขาดค่ะ ช่องทางออนไลน์นั้นรู้หรือเปล่าว่าการที่เรามีหน้าร้านนะคะและเราอยากจะให้หน้าร้านของเราเนี่ยไปอยู่ หน้าลูกตาใครเราก็สามารถทำได้หมดค่ะด้วยการยิง ad โฆษณาใช่ไหมคะพูดผิดพูดถูกเนาะ <laughs> การยิง ad โฆษณาก็ทำได้นะคะแต่ถ้าเมื่อก่อนถ้าเป็น โลกออฟไลน์ใครมีหน้าร้านเวลาที่เราอยู่ในซอยเปลี่ยวๆซอยเงียบๆไม่มีลูกค้านะคะ เราก็จะต้องแจกใบปลิวใช่ไหมคะแล้วก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะนะคะแต่ยุคนี้ทำได้แบบง่ายๆค่ะแค่คุณบางคนยังไม่ถนัดยิง ad ก็เอาแชร์ลงกลุ่มแค่นี้ก็เหมือนกับการที่เราแจกใบปลิวแล้วนะคะ แล้วก็สิ่งที่4เลยนะคะถ้าคุณอยากจะสร้างรายได้นะคะจาก ยุค 5G นี้นะคะอย่ารอช้านะคะครูนูเป็นคนหนึ่งที่อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะเข้ามาเรียนรู้ค่ะเพราะบางคนเป็นคนที่เก่งและยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะคะคุณยิ่งจะสำเร็จเร็วค่ะแต่บางคนยังไม่มีพื้นฐานเลยนะคะครูนูเองก็ไม่ได้มีพื้นฐานอะไรนักหนานะคะแค่เล่น Facebook เป็นแค่นั้นนะคะแต่เราก็ขึ้นมาและมันทำให้เรามีความรู้สึกว่าแค่เรามีพื้นฐานเล็กๆน้อยๆแต่เราสามารถที่จะมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวของเราเองได้อย่างยอดเยี่ยมและการที่เราอยากจะสร้างรายได้ในยุค 5G นี้นะคะ เรารู้เลยว่าหลายคนที่วันนี้ยังไม่มีสินค้าในมือนะคะหรือว่าหาสินค้าที่ชอบหาแบรนด์ที่ใช่ยังไม่เจอนะคะธุรกิจหนึ่งที่สามารถตอบโจทย์คุณได้ก็คือธุรกิจความเชี่ยวชาญนั่นเองค่ะเหมือนเช่นครูนูออกมาสร้างตัวตนทุกๆวันนี้นะคะครูนูก็ยังไม่ได้มีสินค้านะคะแต่ครูนูนำความเก่งความสามารถความเชี่ยวชาญของครูนูออกมาค่ะและสิ่งนี้มันสามารถสร้างรายได้ให้กับคุณได้นะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าสินค้าเวลาเราขายสินค้าใช่ไหมคะมันก็อาจจะพอเราขายสินค้าตัวนี้คุณนูเห็นหลายคนค่ะขายสินค้าหลายแบรนด์หลายยี่ห้อมากๆเลยนะคะบางคนก็ขายดีมากๆบางคนก็ขายไม่ได้นะคะเพราะว่าเรายังไม่ได้มาปรับเปลี่ยน mindset ของเรานะคะแต่ถ้าวันนี้เราขายสินค้านั้นมันก็เป็นสิ่งที่ดีมันจะเป็น สิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณได้เงินเร็วมากๆเลยนะคะ แต่เวลาที่เรามีสินค้าสินค้ามันก็ไปเรื่อยๆค่ะแล้วมันก็จะมีเพิ่มมาเรื่อยๆนะคะแล้วแต่ว่าคุณชอบขายสินค้าแบบไหนแต่สำหรับคุณค่าที่อยู่ในตัวของคุณหรือว่าความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญของคุณนั้นนะคะมันจะไม่ไปไหนเลยค่ะมันจะอยู่กับคุณและมีแต่จะเพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นนะคะ และคุณมีความรู้ความสามารถเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่นั้นนะคะคุณก็สามารถนำเป็นสินค้าสำเร็จรูปออกให้กับผู้คนได้รับรู้และสามารถที่จะขายตัวของคุณเองได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะหากวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ยังไม่มีสินค้าแต่คุณขึ้นมาสร้างตัวตนนะคะมาทำความรู้จักกับผู้คนนะคะและเหมือนกับว่ามาขายตัวเราเองก่อนนะคะถ้ามีคนรักเราชอบเรานะคะวันหนึ่งเรามีสินค้าเป็นของตัวเองนะคะเขาก็จะซื้อเราค่ะไม่ว่าเราจะเปลี่ยนไปขายสินค้าตัวไหนนะคะเขาจำชื่อเราได้เขาจำหน้าเราได้เขารักเราใน สิ่งที่เราเป็นนะคะไม่ว่าคุณจะขายอะไรก็ขายได้นะคะฉะนั้นแล้ววันนี้ถ้าหากคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่มีความรู้สึกว่าตอนนี้ฉันอยากจะเริ่มสร้างรายได้นะคะจากยุค 5G นี้นะคะเราจะสามารถทำอะไรได้นะคะคุณหูบอกเลยค่ะคุณขึ้นมาสร้างตัวตนนั้นเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดเลยนะคะ จะทำให้คุณกลายเป็นคนหนึ่งที่มีรายได้นะคะจากการทำหลายๆอย่างเดี๋ยวคุณนูจะมาพูดใน EP ถัดไปนะคะซึ่งครูนูเองเป็นคนหนึ่งที่รักการสอนมาแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะยิ่งทำมาอยู่อาชีพออนไลน์นี้นะคะยิ่งรู้เลยว่าการสอนของเรานี่มันก็ทำรายได้ให้กับเรานะคะยิ่งทำยิ่งรักยิ่งชอบนะคะและก็จะพัฒนาตัวเองต่อไปค่ะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะเราจะสามารถสร้างนะคะฐานแฟนของเราได้เรื่อยๆนะคะขอเพียงแค่คุณรู้ว่ายุค 5G นี้นะคะมันทำให้คุณสร้างรายได้ได้แบบง่ายๆสบายๆและนำคุณค่าในตัวของคุณเนี่ยออกมาส่งต่อได้เลยนะคะเดี๋ยวคุณนูจะทวนให้นะคะวันนี้ถ้าใครนะคะอยากที่จะสร้างรายได้นะคะจากยุค 5G นั้นจะสามารถสร้างได้ยังไงนะคะหนึ่งเลยคุณจะต้องออกมาให้คุณค่าก่อนนะคะคุณค่าในตัวคุณคุณทำอะไรเก่งคุณถนัดอะไรคุณรักคุณหลงไหลแบบไหนนะคะคุณนูเป็นคนรักหลงไหลการช่วยเหลือและการแบ่งปันค่ะคุณนูก็เลยออกมาทุกๆวันนะคะเพราะว่าเราเป็นคนหนึ่งไม่มีพื้นฐานเรารู้ว่าสิ่งไหนที่เรายังไม่เก่งตั้งแต่แรกแต่ถ้าเราเรียนรู้เราพัฒนาเราฝึกฝนเราจะยิ่งเก่งขึ้นทุกๆวันค่ะดังนั้นแล้วเราก็จะต้องพัฒนาคุณค่าในตัวของเราให้มากขึ้นทุกๆวันนะคะ และก็สิ่งที่สองเลยนะคะวันนี้นะคะรู้ไว้เลยนะคะว่าออนไลน์นั้นนะคะ คุณทำครั้งเดียวแต่ว่ามันสามารถช่วยคนได้หลายคนค่ะมันไม่ได้ช่วยให้คนได้ คนเดียวนะคะเวลาที่อย่างคุณนูเป็นแม่ค้าไปขายของตลาดเราก็จะขายให้เฉพาะลูกค้าปากต่อปากคนต่อคนใช่ไหมคะอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะแต่ว่ามาอยู่บนโลกออนไลน์แล้วนะคะมันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเรามาขายครั้งเดียวหรือว่าเรามาพูดครั้งเดียวนี้นะคะเราสามารถกระจายความรู้หรือว่าสินค้าของเราให้กับผู้คนมากมายนะคะได้ทั่วทุกมุมโลกเลยละค่ะเพราะออนไลน์มันไม่มีการหยุดเลยนะคะมันวิ่งตลอดเวลาใช่ไหมคะอย่างการไลฟ์หรือว่าการทำคลิปนะคะ เราก็เล่นกันตลอดเลยนะคะก็มีคนเห็นตลอดเลยเหมือนกับว่าเขาเป็นเซลแมนให้กับเรานะคะแล้วก็สิ่งที่3เลยนะคะถ้าคุณอยากจะสร้างรายได้ในยุค 5G อย่าลืมช่องทางออนไลน์นะคะตอนนี้ 5G แล้วอยากจะไปมีธุรกิจออฟไลน์อยากจะไปมีหน้าร้านแบบในโลกออฟไลน์เราต้องเช่าที่ใช่ไหมคะและเวลาที่เราอยากจะขายสินค้าได้ดีเราก็จะต้องไปเช่าที่ที่มีคนเดินเยอะๆตอนนี้ที่คนเดินเยอะๆหายากแล้วเพราะคนส่วนใหญ่ขึ้นมาอยู่บนรถออนไลน์แล้วนะคะมาเปิดร้านมาเปิดเพจอยู่ออนไลน์นะคะมันจะทำให้คุณประหยัดต้นทุนเยอะมากเลยค่ะเปิดกี่ร้านก็ได้เปิดกี่เพจก็ได้นะคะและสามารถนำร้านของคุณเนี่ยไปไว้หน้าบ้านใครก็ได้เลยนะคะไม่ต้องสนใจเลยว่าฉันจะต้องแจกใบปลิวเยอะเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะคะ การที่เราจะสามารถทำให้ร้านของเราไปอยู่หน้าจอมือถือหรือว่าหน้าสายตาของใครเราก็สามารถทำได้แบบฟรีๆโดยการแชร์ลงกลุ่มต่างๆนะคะใน Facebook หรือว่าถ้าใครอยากจะเสียเงินก็สามารถยิงแอดโฆษณาได้นะคะแล้วก็สิ่งที่ 4 วันนี้เลยนะคะอยากจะสร้างรายได้ยุค 5G นะคะอย่าลืมธุรกิจความเชี่ยวชาญค่ะธุรกิจนี้จะเหมาะสำหรับคนที่ยังไม่มีสินค้าที่ชอบยังไม่มีสินค้าที่ใช่นะคะหรือตอนนี้ยังมองอยู่เอ๊ะแบรนด์ไหนดีฉันจะขายแบรนด์ไหนดีนะคะขั้นแรกคุณขึ้นมาทำธุรกิจผู้เชี่ยวชาญก่อนจะเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะคะ แล้วว่าเวลาที่เราขายสินค้าสินค้ามันจะมีการไปไปมามาใช่ไหมคะแต่สำหรับถ้าเรามาขายตัวของเราเป็นนะคะหน้าเรานะคะเสียงเรานะคะแล้วมันก็จะอยู่บนหน้าจอเขาจะจดจำเราได้ค่ะจดจำแบรนด์ของเราได้นะคะการที่เรามาทำธุรกิจความเชี่ยวชาญก็เหมือนกับว่าเรามาสร้างแบรนด์ตัวตนของเรานะคะ เขาเห็นหน้าเรานะคะเคยรู้จักเราจำภาพของเราได้นะคะจำเสียงของเราได้จำบุคลิกของเราได้นะคะถึงแม้วันนี้ถ้าเราเปลี่ยนไปขายอะไรก็ตามขายสินค้าอย่างอื่นนะคะเขาก็ยังซื้อเราค่ะถ้าเราทำให้เขารักเราแล้วนะคะเห็นไหมคะง่ายมากเลยเนาะการหารายได้บนยุค 5G นะคะคุณนูเป็นคนหนึ่งที่รู้ตัวว่าเราโชคดีมากๆเลยค่ะเลยไม่ยอมปล่อยโอกาสนี้ไปแน่นอนค่ะทำงานออฟไลน์10 กว่าปีกว่าจะมีเงินเก็บเยอะแยะนะคะแต่ครูนูเชื่อว่าออนไลน์นะคะทำแป๊บเดียวเงินก็เยอะกว่าการทำออนไลน์ค่ะดังนั้นแล้วนะคะคุณจะต้องเป็นคนหนึ่งที่รู้ตัวว่าโชคดีแล้วรีบคว้าออนไลน์ขึ้นมา อย่ารอนะคะถ้าคุณรอแล้วคุณจะพลาดโอกาสหนักมากค่ะทำตอนนี้ยังทันนะคะแต่ถ้าคุณรอแล้วรอแล้วรอแล้วถ้ารอก็คือว่าต้องรอต่อไปนั่นแหละค่ะคนที่บอกว่ารอก่อนรอก่อนคุณนูเห็นหลายคนแล้วรอจนไปไปมาก็ไม่ได้ลงมือทำเห็นคนอื่นเขาวิ่งไปหน้าข้างหน้ากันหมดแล้วนะคะฉะนั้นรีบเลยนะคะขอสนับสนุนให้ทุกคนขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์ค่ะ บางครั้งคุณไม่รู้ว่าคุณเก่งอะไรคุณรักอะไรคุณชอบอะไรนะคะ ลองขึ้นมาเปิดใจทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำค่ะแล้วจะรู้และจะเห็นศักยภาพของตัวของเราเองที่มันโคตรยอดเยี่ยมเลยนะคะขอบคุณทุกพลังใจนะคะที่กดไลค์กดแชร์ให้กับครูนูนะคะขอบคุณที่ติดตามเพจครูนูนะคะและขอบคุณที่มาส่งพลังใจให้กันทั้งสดและก็ย้อนหลังนะคะ แล้วมาเจอกับครูนูใหม่ได้พรุ่งนี้นะคะครูนูจะเป็นคนหนึ่งที่พิชิตความสำเร็จบนโลกออนไลน์ได้อย่างยั่งยืนแน่นอนค่ะมั่นใจเชื่อมั่นเชื่อมือเชื่อถือเชื่อใจในตัวเองนะคะและก็เชื่อมั่นทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะคะทุกคนทำได้แน่นอนค่ะ ฉะนั้นแล้วเดินก้าวไปนะคะในยุค 5G สร้างรายได้ไปพร้อมๆกันค่ะแล้วมาเจอกับครูนูใหม่พรุ่งนี้นะคะรักและขอบคุณโลกออนไลน์รักและขอบคุณมหาปัญญาจากครูบาอาจารย์ทุกคนนะคะรักและขอบคุณแฟนเพจและผู้ติดตามทุกคนนะคะที่เป็นพลังใจอันยิ่งใหญ่ให้ครูนูมีวันนี้นะคะและจะก้าวสู่ความยิ่งใหญ่ในวันถัดไปเรื่อยๆนะคะเติบโตเติบโตไปด้วยกันนะคะขอบคุณค่ะ